ารณา การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะมีการประเมิน
เท่าที่ดูก็มีวาระเดียวเพราะว่ากฎหมายบังคับกำหนดไว้เมื่อนายกรัฐมนตรีประกาศแล้วเนี่ยก็จะต้องขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีภายใน3วันนะครับ
อย่างเมื่อวานนี้ครับพรรคร่วมฝ่ายค้านเองก็มีการประชุมกัน แล้วก็อยากจะขอเสียงจากทางประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทยให้ไปร่วมในการโหวตเพื่อที่จะเปิดสภาวิสามัญนะครับ
อันนั้นก็จะต้องเป็นเรื่องที่ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้ว่า นอกจากจะ เสนอขอเปิดโดยคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็จะต้อง มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมกับสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า1 ใน 3ของเสียง2สภารวมกันจึงจะสามารถเปิดได้เพราะฉะนั้นอันนั้นก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคก็จะต้อง ไป ดูกันว่าเป็นอย่างไรเพราะจะอาศัยพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ย เข้าใจว่าเสียงไม่น่าจะพอนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือว่า สภาก็จะเปิดใน2สัปดาห์อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการเปิดสมัยวิสามัญในวันที่1พฤศจิกายนนะครับ
ในส่วนของประชาธิปัตย์นี่จุดยืนของเรานี่คือ
ยังไม่ได้พิจารณาเรื่องเปิดวิสามัญ นะครับ แต่ผมคิดว่าสำหรับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ จะได้มีการพิจารณาเมื่อมีการเปิด สภาในเดือนพฤศจิกาอันนั้นจุดยืนประชาธิปัตย์ก็ชัดเจน ว่าเราสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นนะครับแล้วขณะนี้ก็ได้ส่งผู้แทนของพรรคเข้าไปร่วมพิจารณาในกรรมาธิการซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ ส่วนความเห็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การที่จะต้องไปทำประชามติ ก่อน หรือไม่อย่างไรนั้นก็มีความเห็นชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดว่าถ้าจะแก้มาตรา 256 ก็ ไม่ได้บังคับว่าต้องเอาไปทำประชามติก่อนแต่บังคับว่าหลังจากผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้วจะต้องไปทำประชามติเพื่อขอความเห็นชอบ หลังจากผ่านรัฐสภาก่อนนำขึ้นทูลเกล้าซึ่งอันนั้นก็รัฐธรรมนูญก็บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับเพราะนั้นเราก็เห็นว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำประชามติก่อน ครับ
ท่านคะอย่างแต่เรื่องเร่งด่วนของที่ฝ่ายค้านเสนอมาเนี่ยคือเรื่องของการพิจารณา การช่วยเหลือหรือการดูเรื่องของการชุมนุมตรงนี้ครับไม่ใช่เรื่องของแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียว
เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคง จะต้องเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งก็มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ
กลไกสภาจะไม่สามารถทำอะไรได้
กลไกสภาก็ต้องเป็นทางออกหนึ่งนะครับรัฐสภาก็ควรจะเป็นเวทีในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งผมคิดว่าก็เป็นเงื่อนไขสำคัญเงื่อนไขหนึ่งที่สามารถ ช่วยหาทางออกให้กับประเทศได้ซึ่ง ทุกฝ่ายอย่างน้อยก็3ฝ่ายที่ควรจะ มีความเห็นร่วมกันหรือว่ามีความสำคัญนะครับก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคร่วมรัฐบาลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านแล้วก็วุฒิสมาชิกซึ่งถ้าสามารถเห็นไปในทางเดียวกันได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญซึ่งผมเองก็เรียกร้องมาก่อนหน้านี้ว่าควรจะได้มีการหารือร่วมกัน3ฝ่ายแล้วก็เพื่อหาข้อยุติร่วมกันหาความเห็นพ้องร่วมกันการแก้รัฐธรรมนูญจะได้ประสบความสำเร็จ ส่วนเปิดวิสามัญ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพรรคจะไปพิจารณาแต่ว่าพรรคใดพรรคหนึ่งโดยลำพังก็คงไม่สามารถที่จะเป็น ไปกำหนดได้ว่าควรเปิดหรือไม่ควรเปิดแต่ว่าสภามันจะเปิดอยู่วันที่1อีกครึ่งเดือนอยู่แล้วนะครับ
ท่านรองคะวันนี้ได้ยินคำว่ารัฐบาลแห่งชาติบ้างหรือยังคะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์
ยังไม่ได้ยินเลยครับ
และมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ความจริงเคยให้ความเห็นไปแล้ว ว่า รัฐบาลแห่งชาตินั้น เท่าที่มีมาในโลกเนี่ยก็คงเป็นในสถานการณ์สงครามในภาวะไม่ปกติหรือระบบการเมืองปกติมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้หรือไม่มีทางไป ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศเราปกครองด้วยระบบ ประชาธิปไตยระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งขณะนี้ระบบรัฐสภาก็ยังเดินหน้าไปได้นะครับยังไม่ได้ถึงทางตันหรือว่าไม่มีทางไปแต่อย่างใด นะครับ
คิดว่าสถานการณ์มันไม่ได้สุกงอมอะไรถึงขนาดนั้นนะคะ
ยังไม่ณเวลานี้ยังไม่ เห็นว่ามันจะไปเข้าเงื่อนไขอะไรที่โลกเขาเคยทำกันมานะครับ เพราะว่าระบบมันยังเดินไปได้ครับ
เชื่อว่ายังสามารถเดินไปได้ใช่ไหมครับ
ขอบพระคุณนะ ก็ขณะนี้ก็ยังเดินไปได้ครับ สภาก็ยังจะเปิดได้ตอน เดือนหน้า กลไกก็ยังเดินไปได้ เราก็ยังมีรัฐบาลยังมีฝ่ายค้านยังมีวุฒิสมาชิก กลไกทั้งหมดก็ยัง เป็นไปตามเงื่อนไขของระบบรัฐสภาอยู่
เป็นห่วงสถานการณ์การชุมนุมไหมคะดูเหมือนมันจะกลายเป็นเริ่มมีใช้ลักษณะของฮ่องกงโมเดลแล้วมันอาจจะทำให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยสะดุดได้บ้าง
นะครับ ผมคิดว่าถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันใช้โควิดโมเดล เข้ามาเป็นแนวทางในการคลี่คลายสถานการณ์คลี่คลายปัญหาของประเทศเนี่ยทุกอย่างก็จะไปได้เพราะว่าขณะนี้ต้องยอมรับความจริงว่าประเทศเราเนี่ยนอกจากประสบกับปัญหาโควิด ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งทุกประเทศในโลกก็ประสบอยู่แล้วเนี่ยเรายังมาประสบกับปัญหาการเมืองซ้ำเข้ามาอีกนะครับโควิดเนี่ยเราประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างประเทศหนึ่งของโลกก็เพราะว่า นอกจากมาตรการที่ ถูกต้องของรัฐบาลแล้ว ความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เราผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสถานการณ์การเมืองเนี่ยถ้าเราใช้โควิดโมเดล ร่วมกันกับทุกฝ่ายเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะช่วยให้ประเทศผ่านพ้นสถานการณ์ ที่ทุกคนไม่อยากเห็นเนี่ยไปได้
คิดว่าโควิดโมเดลจะสู้ฮ่องกงโมเดลน่าจะดีกว่าใช่ไหม
โควิดโมเดลเป็นแนวทางที่พิสูจน์แล้วว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับของทั้งโลกนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะท่านรองขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ